กับสบายดีเด้อพี่น้องบ่ถึงหม่องถึงบอน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวอากาศสบายดีเด้อพี่น้องว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศ อากาศสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพากันเข้าป่าไปหาหน่อไม้หาเห็ดพี่น้อง ไปกับสาวจ่อยสาวปิ่นพี่น้อง ผู้ ซุมนางพากันยืนถาเฮาพี่น้อง สาวจ่อย
สบายดีพี่น้องซีเมื่อเด็กจะลงหัวพี่น้องแต่มันอยู่เฮือนมันเบื่ออยู่เฮือนเนาะมันออกป่าออกโคกพี่น้อง
แม่น แม่นมื้อนี้สร้างก็บ่อยู่นำเนาะเฮ้ย
แม่สร้างอยู่พี่น้อง
เพิ่นไป
ทั้งกับ
เพิ่นหยุดพี่น้องเพิ่นมีภารกิจแบบว่า
มันอยู่
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องมา อ่ะ
มื้อนี้ เฮาสิมาแน่ๆเลยพี่น้อง
แม่น
ได้สาวจอย
ได้สาวจ่อยไปหาหน่อไม้นำ
แม่น
แม่น
นางบ่ค่อยว่า
แม่น
บ่แม่นถ้าปีนช่วงนี้ก็แบบว่า นางเห็นห้องน้า
นางเห็ดของน้ำปกตินางก็ไปประจำ
แม่น แม่น
แม่น
เพราะว่า
ไปเฮ้ยยางก่อน
ออกป่าพี่น้องมันออกหัวลง
เฮาพี่น้องเฮาก็บ่ได้ไปเพราะว่าส่วนยังเฮาก็มีภารกิจหน้าที่ของเฮาก็ต้องเห็นกับ เฮาก็อยากเห็นให้มันสำเร็จนะพี่น้อง ก็เลยช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปเฮาก็ซัดจอย ของน้ำซัดจอยเลยพี่น้องให้เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ ตีส้มก็มาได้พี่น้องอยากให้เฮาเห็นแบบใดกะ กับของน้ำนางเนาะ ส่วน เอฟ ซี หลายคนที่เพิ่นถามไทยเข้ามาว่า อันเจ๊ก็เรา คือบ่ใส่แนวสีดตูดให้แต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเนาะสิมีขายบ่สปิน แนวสีดน่ะเด้
นี่
มีบ่
แต่ว่านั่นเฮาแต่ว่าเฮาใส่ได้น้ำมัน
มันใส่บ่ได้เนาะ
แม่นเฮาต้องเปิดน้ำตลอดเด้
เออ
แต่ถ้าเฮามีแท่งนะได้
อ๋ออันนี้เฮาบ่มีแท่งน้ำเนาะ
แม่นเฮาบ่มีแท่งน้ำมันก็ใส่บ่ค่อยได้
อ๋อใส่บ่ได้
แต่เฮาสิใส่ที่หนึ่งเฮาต้องไปเปิดได
อืมมันลำบากเนาะพี่น้อง
แม่นลำบาก
เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องรอให้สาวจ่อยเพิ่นมีแท่งน้ำค่อยวางกันอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าเรื่องเงิน ตรงนี้ถ้าได้สำนีก็ถือว่าดีเลยเนาะสาวจ่อย
น้อยนะ
ดีใจเลยพี่น้อง
อ่า
สำนีก็สะดวกสบายพอแห้งเลยพี่น้องเอ้ย แม่น
ใจพี่น้อง
แม่ถ้าได้สำนีเขาก็พอใจพี่น้องเอ้ย เผื่อสิได้เนาะสาวจ่อยเนาะ
เอา แม่
เผื่อสิได้ก็บ่เคยคิดว่าสิได้นะพี่น้อง การเข้าใจ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ดอก อันที่เพิ่นอยากให้มีหั้นนะ อีกอย่างเฮาก็เว้าถึงเรื่องงบประมาณเฮามันก็ยังบ่พอหั้นนะพี่น้อง
ได้พี่น้องครับกับด้านเก่า บรมบุญคุณจ้า
จ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องคุณแม่ใจดีเนาะที่คอยอัน สนับสนุนนางที่แบบว่าคอยคอยช่วยเหลือพี่น้อง ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆป้าพี่น้องเขาม่านเลยนะนี่พี่น้องใส่แหวนเลย
มาบ่ โอ
เห็น้บ่ซะเป็น
แม่นแม่นเขาเจ้าดำก่อนเด้
เขา เขาใส่แหวนเลยพี่น้องแถวนี้
มันพักขะแยงเนาะ
กระแยง เพราะว่าเนาะว่าถึงเรื่องงบประมาณกะมันยังบ่พอนะสปิน
แม่
อิหยังเขาก็อยากได้อิหยังเขาก็อยากใส่ให้นางอยู่แม่น
ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะเอาก็เอาทีละอย่างก่อน
แม่น เฮาเฮายังบ่มีงบพี่น้อง
แม่
ถ้า เอฟ ซี คนใดอยากซอยนางก็เชิญได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าผ่านทางสาวปิ่นหรือสาวจ่อยก็ได้พี่น้อง
เพื่อเจ๊กับเรากัน
อืมหรือว่าทางเฮาก็ดีพี่น้อง ได้ทางใดก็ได้พี่น้อง ขอให้ได้มาฮอดสาวจ่อย <laughs>
เอาเฮ้ย
โอ้ยเด้
ข้าวเฮาก็บ่กล้ากินได้จ่อย
ให้หน้าไม่ได้ไม่จ่อยเลย
มันอยู่ไหหน้า แม่น
ถ้าเขาเขาเจ้านะพี่น้อง
ข้าวคุยป้าพี่น้อง
คืองามแท้นะ
เขาธรรมศาสตร์มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่ง พาพี่น้อง
สวยเนาะ
เลาะหัวเลาะทงไห้ทงหน้าพี่น้อง ป้าสปินก็เขาหั่นนะ
แล้วปิ่นไปมาหลายๆสองรอบพี่น้องเลยมื้อเช้าไปแต่เช้า
เจ้านะ
ไปกระเป๋าคง
ไปหายังเฮ้ย
หาเห็ด
หาอยู่
ได้หลายเติบ
เออวันนี้มาสิไปหาหน่อไม้ต่อ
แม่หาหน่อไม้ต่อพี่น้องถ้าปิ่นน่ะไปห่วยดู
แม่น
ไปแต่เช้ามื้อเช้านี่ก็ได้
ให้กับหมักข้างผ้าข้างมันเนาะพี่น้อง
หาอยู่หากินพี่น้อง
แม่น บ้านเฮาช่วงนี้แหงก็ยากเนาะพี่น้องแปลว่า
แม่น
ช่วงโควิดเนาะสปิน
ไปยังหายังพี่น้องไป
แม่น
หา หาหน่อไม้หาเห็ด
อืม
ไปพี่น้องมาฮอดป่าแล้วพี่น้อง
อืม
มาลุ้นกันพี่น้องเฮาสิมานบักสาวจอยกับสปินพี่น้อง มาฮอดป่าหาเฮาไม้ละจ้า
หาหลอบบางเฮ็ดน้ำพี่น้อง
หาเฮ็ดน้ำบ่สปิน
สบายดีพี่น้อง
รอบสองจ้า
มาหาเฮ็ดหาหน่อไม้กับ สาวจ่อยเจ๊เกาเหลานั่นนี่ มาเบิ่งเฮ็ดนั่นนี่ก่อนจะมันมี คือว่าเขาจะจุ่งไว้เฮานะ
บ่ <laughs> เฮาว่าคือสิบ่ผ่านสายตานะสาวจอย
แม่น ตั้งที่สองพี่น้องเอ้ยหาเห็ด ถ้าพักปิดปากไว้พี่น้องเรื่องโควิด
มาป่าบ่ต้องย่านสาวจอย
ป๊บนี้พี่น้องเอ้ยป๊บนี้มาจากโรงเรียนเนาะ นี่ก็มันรอดจ้าเพราะเขาชีวิตฮะ
ดีโต่งเนาะที่เฮามายามปลาที่เขาบอกคงมาเฮ็ดไปพี่น้อง ย่ามัน ย่ามบ่มีปลาเพิ่นก็ค้างไว้งาไม้ <laughs> เนาะสาวจอย นี่พี่น้องอันนี้ข้างล่างของโต่ง ที่บอกคงเที่ยวมาเฮ็ดพี่น้องบ่แม่นของง่ายได้เพื่อสิได้พวก ต้องอัน แอมพาต้องใส่กระสอบกั้นไว้พี่น้อง อันบ่าวคงมาหามาเฮ็ดกับหมู่เพิ่นนี่พี่น้อง ฮะ
โอเค
ใบแมงมันพี่น้องไปพี่น้องไปต่อ
เออมันจ้ะ
ได้บ่เฮ้ยเด้นี่นะเด้นี่นี่อันบักใหญ่เข้าใจ
เนี่ย
ใช่ไป
คงออกนะ
หาเห็ดปัวพี่น้องถ้าจอยวะ
ห้ามดูสิเกิดเห็นอีกวะ
เห็ดบ่เฮ้ย
ว้าย
แมงมุม
หาเห็ดปัวถ้าจอย
โอ้ย
เจอแล้วพี่น้องแมงมุมอย่าว่างระวังระวัง
มันแมงมุมเด้อ เป็นผิดเลย
เข้าใจเห็ดปัวนี่นี่ใช่นะนั่นนั่นนั่นดอกนะเข้าใจนะ
พี่ใส่
นั่นนั่นนี่นี่สองดอกเห็นบ่ นั่นนั่น
น้องนี่
นางคือบ่เห็นในเสียมเออในเสียมนางอะเด้
จ้า
ในมือในเสียมนั่น
เออ
เออนะอ้าวสองดอกสองดอก
อุ้ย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 
ว้าย
สาม
สามพี่น้อง
สาม
สี่
สี่
อ้าว
ระวังเหยียดไปเจอกับเราเนี่ยขาน่ะ
โอ้ย
ไปใช่เฮ้ยเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ดอกพี่นะ
ไปพี่น้องอุ้ยชัดใจอืม
หนึ่งหนึ่ง
อุ้ยงามแท้น่ะอยากพ่อหลายๆได้ระวังเหยียบเจอกับเรา
หนึ่ง
จ้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่นี่แมงมุมอยู่เห็นอยู่
มันเลยเสือแมงมุม
เออมันเป็นผิดเป็นพลาดนะ
ตอนงัดดูงัดงัดงัดเฮ็ดดู
โอ้ย พี่น้องคือออกน้อยเท่านี้ อ้าวเฮ้ย
ใช่
น้องเชื่อหน้าตัว
กระเทยอัน
งานพี่น้อง
กระเทยเสียงแตกเลยพี่น้องเสียงสอง
อืม
พี่นางมึงไหนนั่งพ่อเฮ็ด
นี่ดอกนี่
อยากหัวนั่งเนี่ย
นี่ดอกกินง่ายเท่านี้เนาะ
นั่งก็ค่อยปล่อย
นางดีใจแฮงนางกรีดเลย
นะดอกกินง่ายเท่านี้มึง นั่น
เสียงกรีดแตกเลย
ผู้ช่องดอกเด้อ เออเนาะ
เอาครับ อ่ะอ่ะมึงใช่ใช่
เฮ้ยดอก โอ้ย
หอมหอมหอม
ตัวพอละลานนี่วะ
ป้าทีเดียว
มัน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 เด้อ
แน่นนะลิเฮ้ยแน่นนะลิ
มันเด้อมันเด้อ
อุ้ยงามไอลิ
ต่อไปต่อไป มัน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 
สะจ่อยมาแล้ว
จากหัวสะจอยพี่น้อง
กรีดแตกเลย
นะ
คันพ่อร้ายกูหนีห้วย
ถ้า
อืม
ถ้าแท้หน้าออกเลยพี่น้องอ้าว
อ่า
นั่งมีความสุขที่สุดคือตรงนี้เลยพี่น้อง
อืม โอ้พนักงานไปดูนะ
นี่นะ อ่าเถอะพี่น้อง
งามดี
ทำทำทำ
นี่เฮ้ยนี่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 
นี่นี่สองดอกนี่ นี่นี่ดอกนี่ก็ดอกนี่
ทำไม่ ไม่มุมเด้อ
นางก็ยังห่วงแมงมุมอยู่เลยพี่น้อง
ความเป็นผิดเป็นภัยนะ
น่ะ ถ้าแม่นางพ่อละลาเนี่ยยันยันนางกรีดลั่นป่าลั่นหวยเนี่ยอ้าทุกขาเงาเลย
อืม ไปไหนวะ
พูดให้ เห็นว่านางสิบผอมเขาวุ
ว่าจะบอกพ่อพน้อง้
ว้างามอะไร
ย
พี่พี่พี่
สัก
ไม่ใช่อ้าวก็แม่นถ้าเป็นเหยียบ
พี่
แม่น
โอ้ย
นางคือตาดีใช่วะ
นี่ฮักกับพ่อนี่นี่
ป้าหักกระพดดินพี่น้องแนมๆให้พี่น้อง
อืม อุ้ย
อืม
เบิ่งอ๋อเท่า
อืมมันด้วยแคมหัวนะ
ถ้าพี่ต้องหาดีๆเด้อ
นี่นี่นี่จอยเฮ้ยจอยสองดอกสามดอก
เออมันก็พังหัวไว้นี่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 โอ้ย
อุ้ย ว้า
นี่นี่ เออ
เจอกันแล้วกระตาเฮา
ตาหัวแล้วพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ระวังโต๊ะหัวเด้อเฮ้ย
กิ่งลงไปไว้เห็นเห็นเห็นให้ปวกเพื่อนบ่เจ็บบ่
พี่น้องว่าว่า
มา มากับนางกับสิมวนแบบนี้แหละพี่น้อง
เฮ้ย
อ่าเฮ้ยนี่นี่
นี่ใส่
นี่นี่
หวยมันออกก้นหวยบุติเฮ้ย
เออนี่นี่นี่
ว้าโตโต
เอาสลามออกที่เฮ้ย โอ้นางลงตะพังหัวเลยพี่น้อง
มันมาแล้ว อืม
กูเจ็บเลย
อืม
กิ้งระวังเด้อเฮ้ยระวังตกเด้อเฮ้ย
เรียกน้ำหัวเลย
พอดีอาน้ำหวยแล้วบ่
เออ
หอนๆนั่นนี่พอดีเลยนี่เฮ้ยนี่นี่นี่สองดอกนี่
อืมใช่
นี่นี่
แต่หัวนางพี่น้อง
อืม
แต่ดีใจมันนางคือไหวเลยพี่น้องโอ้
ผู้ป้าหานะ
อ๋อ
ขาคือยาวแต่เฮ้ย
หายากคือสะใจ
นี่ อืม
เก็บให้ปวกไปบ่ต้องย่านไผมาเก็บน้ำอีก
อืม
พรบลายวะ
อืม มาถึง
เปิดเลยเฮ้ยหาดีๆได้อเฮ้ยเพราะว่ามันหักกระแตกหมอ
มัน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 บ่อยากเห็นมันได้
นี่
โอ้
โอ้ยเนาะ
นั่งกับมันอยู่เด้พี่น้อง
เดินดู นี่
ฮะ
เบิ่งน้ำแน่เบิ่งน้ำแน่
นี่นี่
นี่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 
นี่ใช่
นี่เหงาไหมสบิน
อุ้ย
นี่นี่นี่
ใช่ใช่
นี่
อุ้ยอุ้ย
นี่นี่นี่
อุ้ยเด้อเฮ้ยเด้อเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เออ
เห็นบ่เฮ้ย
งามอีหลี
อุ้ยนี่เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ย
เออ
เออ
อุ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยพ่นอีกแล้วเฮ้ยในมือเต็งนี่
มา มานี่มานี่มา
ไปตื่นที่บ่เห็นมันนี่
น่า
ป้าพี่น้องหาเห็ดกระสจอยครับพี่
หมวนอะไร
ใช่
เห็นอยู่เฮ้ยเห็นอยู่
น่ะเด้น่ะนั่นมันอยากเซ่เลย
เยอะ เยอะโอ้ยแม่
อยากเซ่เขาเหยียบ
ป้าให้นางเก็บอัน
หักแต่ดอกบัวใหญ่เนาะ
เนี่ย
เฮ็ดปวกอันนี้ดอกบัวใหญ่อันนี้แม่นบ่เออแม่น
อ่ะอ่า
แม่นแม่น
อหลี
นี่เห็นบ่
ห้ามลงทักนะ
มันดินทรายเนาะมันราคายาว
นี่นี่เฮ้ยนี่นี่ งัดรถเฮ้ยนี่
นี่จอยงัดเลยเฮ้ย
เอา
หักไม้เออเออ
เอ้า
อุ้ยนี่
อุ้ย
หักกระโพดเนาะ
แม่น
เนาะ
มื้ออื่นเช้า ย่านบ่ท่านเขาอยู่
เสียงยัง
เขาเจ้าหูได้นี่เขาเจ้าว่ามืออื่นมันต้องออกนี่นี่เขาเจ้านี่
เสียงโหลด เออ พอเขาจะเอาไปแล้วเลย
เฮ้ย นี่คือ
เขาจะเอาไปแล้วแลนมันก็
เออ เฮ้ยเฮ้ยแท้น่ะมันต้องสะไป
มันกำลังออก
อืม
อีกแน่ๆต้องมีอีก
เออเออ
มันต้องลามไปแน่นอนนี่จ้อย นี่เฮ้ยนี่ อ้าวคาไหม
มาเป็นคนงานพี่น้องเดี๋ยวมาซับตัวซ้ำเขาเด้อ
เออเออ อืม เอาดู
นี่พี่น้อง ป
งามเนาะ
ตื่นเลย
าตะ งามอีหลี
ต้องคอยหาเนาะเฮ้ย
อืม
มันต้องออกเบิดเลยแถวนี้เฮาครับมันยังบ่พ้นดินพี่น้อง
ลามไปใส่เนาะมันลามไปใส่แบบ มันเนี่ยบ่เห็นนะมันบ่ทันขึ้นคือ
อืม
แม่น นั่งหาอีกแล้วพี่น้อง
สี่ห้า โอ้ยมาห้า เอาดู แล้วก็ อุ้ยตัวเดียว
โอ้ย
ค่ะ ดอกงามอันนี้พี่น้อง
อ่ะดึงคืดคือ อุ้ยดอกเดียวนี่บ่
บอกว่าสิมีดอกเดียวนั่น
เฮ้ยได้ทั้งนี้กูอีจังแล้ว เอาห้อยมันยาวมาพี่ได
อืม
นี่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 
อืมอืมอืม
อันนี้นะป้าว้าย
สะใจสะใจ มาพี่อ้าพี่พี่พี่เฮ้ยในเงาเนี่ยเฮ้ย
มาพี่เฮ้ยมาพี่ นี่แหละเห็นอยู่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 
เฮ้ยมาพี่เฮ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่พี่น้องผมเนี่ยผมเนี่ยผมพี่น้อง
ป้ากักษาอยู่เนาะ
มาแกงใส่เห็ด ป้าพี่น้องเห็ดกักษะอยู่น้ำสปินก็มีเลยพี่น้อง
นี่นี่นี่
จูมจูบูจูบูอยู่พี่น้อง
อ่าฮะข้างในก็มีเจ๊กับเราเจ๊กับเราลงมาพี่
บ่ สิงามบ่
โธ่
อืมนะพี่น้องมันเด็กกักษะอยู่พี่น้อง
เตรียมเลยได้สปินนะ
เอาเก็บเก็บ
เตรียมไว้แล้วเฮ้ยจอยมาพี่เฮ้ย
เห็นบ่เฮ้ย
กรีดให้เบิ่งเนี่ย
เอ้ย
ว้าย
หาสมัครเสียงแท้
ให้ห้ามครับ
เสียงหลงนาง
ให้พี่ด้วยให้พี่ด้วย
เสียงแท้นะพี่น้อง ปลาสปิน
พูนเอ้าเจ๊กับเราถือ
เอาให้ไปหาไปไป
งาม
สปินสิเก็บ
เนาะ
หึ
ให้ไปหาไปไป
ย่างได้
ปลามึงนี่พี่น้อง
ว้ายยังไง
เฮ็ดปัว พี่น้อง
เมื่อย ฟ้าขานะ
นางพ่อเฮ็ดปัวพี่น้อง
หลายบ่อย อุ้ยเจ๊ก็เรามันบ่ทันได้พ่นคือจากดินใช่ไหม
อืม
เฮาคุย
เฮ้ยเก็บดอกเรียได้สองดอกเฮ้ย
แม่นป้า ม่วนแท้นี่
เนาะเห็นเนาะ
เฮ็ดกำลังออกพี่น้องเฮ็ดกำลังออก
เออมันจะคืนนั่น
พูนป้าดอกไหนนะพ่อแม่เลย
ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อาซิล่านะพี่น้องพอกันคลิปด่าได้สปิน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ก็เราด้วยพี่น้อง
มน ฝากช่องสปินนั่นด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินนะพี่น้องวินสบายดี
เขาจอยอะหาเห็ดม้วนม้วนพี่น้อง ไปพี่น้องเก็บเห็ดปวกให้สะจอย
ถ้าจ่อยกำลังกรีด
แต่พ่อก็อยู่ซ่องสะจอยพี่น้องหรือว่าสิซ่องสะปินรุ่นน้ำกันพี่น้อง
ดูน้ำกันเลยพี่น้องนี่เฮ้ยดอกนึง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไหน ว้าย
<laughs> ม่วนม่วนพี่น้อง
กระเทยกับอัญชนี ไพ่สิกรีดดังกว่ากัน
ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง